อีกหนึ่งคำถามนะคะมาจากสายโทรศัพท์ทางบ้านค่ะคุณเอกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญสอบถามคุณหมอค่ะ
ใส่ถุงยางอนามัยแล้วที่ไรนะครับผมอวัยวะเพศชอบหดตัวครับผม
จริงๆเจอบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะคนที่เริ่มวัยกลางคนเวลาเรามีความต้องการทางเพศเส้นเลือดจะพองตัวเลือดเข้ามาเลี้ยงด้วยความเร็ว
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เส้นเลือดฝอยในองคชาตเนี่ยพองตัวแล้วก็ไปกดหลอดเลือดดำองคชาตก็จะแข็งปัง
อืม ครับ
นะ
ค่ะ
ไงครับคุณหมอขึ้นมาแข็งนี่นะ
การที่จะแข็งตัวได้เนี่ยจะต้องไหลด้วยความเร็วมากกว่า30เซนติเมตรต่อวินาที
อื
นะแต่
ม
อืม
ตอนวัยรุ่นนะ
ค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราแข็งตัวเนี่ยถ้าเราวัดได้เป็นร้อยเลยนะ
โอ้โห
โอ้
100หรือ110ก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะ
แข็งโป๊ะ
และแต่มันจะค่อยๆลดลงตามวัยตามวัยการพองตัวขององคชาตเนี่ยหรือการหดตัวของเส้นเลือดในองคชาตเนี่ยขึ้นกับระบบประสาทอัตโนมัติที่เรา
อ๋อ อืม
ค่ะ
เรียกว่าพาราซิมพาติกกับซิมพาเทติก
ค่ะ
ครับ
พาราซิมก็จะทำงานเวลาเรามีความต้องการทางเพศ เราเห็นสิ่งเร้ามีความต้องการทางเพศพาราซิมทำงานปั๊บเส้นเลือดพองตัวองคชาตก็แข็งตัวแต่เวลาเกิดไฟไหม้ไฟไหม้นะ
ค่ะ
ตกใจ
มันกระตุ้นซิมพาเทติกเส้นเลือดก็หดตัว
เมียมาเมียมา
ถ้าเมียมาไอ้เมียมาก็ต้องวิ่งดีนะ
<laughs> ตกใจทำไมอะคะ
ตกใจตกใจฮะดีใจที่เมียมา
นะครับ ครับคราวนี้เวลาเราหันเหความสนใจจากฝ่ายหญิงที่เรากำลังเล้าโลมมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอ้ยถุงยางเก็บไว้ไหนวะนะฮะไปมองหาถุงยางนะมันก็หมดการกระตุ้นพาราซิมพาเทติกเส้นเลือด
อืม
ค่ะ
ก็จะค่อยๆหดตัว และยิ่งถ้ามันไม่ไหลเต็มที่แบบวัยรุ่นแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะอ่อนตัวได้เร็วเพราะฉะนั้นในคนที่เริ่มมีปัญหาแบบนี้เนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยนิยมใช้ถุงยางแล้วจะอาจจะต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่น
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ก็เลยสุดท้ายก็เลยให้ภรรยาคุมกำเนิดเอาครับผม
ครับ อันนี้เห็นไหมก็หลบ
อ๋อ
ค่ะ
พยายามไปใช้วิธีอื่น
ครับ
นะหรืออาจจะลองอย่างนี้นะครับถ้าไม่อยากให้ภรรยารับประทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเตรียมถุงยางไว้ก่อนออกศึกก็ฉีกรอไว้เลย วางไว้ใกล้มือให้พร้อม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับคุณเอกครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร